ตึงไปเลยนะผมพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมโอ้โห ค่อนข้างตึงเหรอ พี่เสือเราจัดมาผมจังหวะนี้ โคตรตึงครับผมพี่เสือเราจัด
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมเสือเช่นเคยครับผมวันนี้เราจัดกันแบบโหดๆแล้วผมทุน 390ครับผมแต่เราจัดกัน20แล้วผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์เข้ามาเยอะด้วยนะครับและตอนนี้จะรออะไรกันแล้วก็ไปกันเลยครับผมไป จัดกันไปยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้ผมตาละ20ครับผมแหมเรียกได้ว่าจัดกันแบบเรื่อยๆแล้วผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนผมจัดกันไปยาวๆเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ครับผม 20.00 ของเรามาผมจังหวะนี้วายมาอีก วายมาอีกครับผมยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้ ไหลมากันแบบต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะครับผมจัดกันมาเรื่อยๆจัดกันมายาวๆเลยครับผมโอ้โหจังหวะนี้ยังไง พวงมณีไม่มาผมพวงมณีไม่มาไม่เป็นไรผมเราก็จัดกันแบบต่อเนื่องไปยาวๆเลยครับผม จัดกันมาเรื่อยๆโอ้โห 12.00 ก็มา 12.00 ก็มาจังหวะนี้พี่เสือของเราพี่เสือของเรา พี่เสือของเราโดดไปแล้วผมพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมจังหวะนี้โอ้โหอ่างเปามาเต็มจอเปล่า 160.00 ไปแล้วครับผม 160.00 ไปแล้วนะครับผมไม้นี้โอ้โหเรียกได้ว่าตึงจัดๆกันไปแล้วผม700กว่าแล้ว800ก็มา800ก็มาจังหวะนี้ยังไง900ไปแล้วโอ้ย900ครับจังหวะนี้1,000กว่าแล้ว1,100แล้ว1,100ไปแล้วผม1,100ไปแล้วจ้า1,600ไปแล้วผม1,600ไปแล้วนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ครับผมเรียกได้ว่าตึงจัดๆครับผมแหม่1,600ครับผมจังหวะนี้ขออนุญาตขยับไปเลยผม ตาละ40ไปแล้วผมโอ้โหรุยครับผมตาละ40กันไปเลยนะครับผมจัดกันไปเรื่อยๆผมจังหวะนี้วายเด้งมาครับผม1,600ไปดิ1,600ไปดิโคตรมันครับผมจังหวะนี้โอ้โหวายเด้งเข้ามือพี่เสือมาอีกโอ้โห วายเด้งเข้ามือพี่เสือมาจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรอครับผมจัดกันมาเรื่อยๆวายมาอีก วายมาค่อนข้างตึงครับผมจังหวะนี้1,300แล้ว1,382.00จัดมาผมจัดมาพี่เสือของเรายังไงพี่เสือของเรา โดดไปครับผมพี่เสือของเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปเลยนะผมพี่เสือของเราโดดไปแล้วผมโอ้โห ค่อนข้างตึงเหรอ พี่เสือของเราจัดมาผมจังหวะนี้ โคตรตึงครับผมพี่เสือของเราจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันมาเลยนะครับ ไม้นี้ผมเรียกได้ว่าจัดกันมาโคตรโหดครับผม 6ไปแล้ว1,600 1,700 1,800ไปแล้ว1,800ไปแล้วผมจังหวะนี้1,900 2,000ไปแล้วจ้า2,000ไปแล้วครับผมโอ้โหไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปเลยนะครับผม4,000ไปแล้วครับผม4,000ไปแล้วนะครับโอ้โห ค่อนข้างตึงครับผม4,000ไปแล้วจ้า ไม่ไหวครับผมอย่างนี้ขออนุญาตขยับไปเลยนะครับผมขยับไปตาละร้อยไปเลยครับผมโอ้โหลุยครับผมตาละร้อยไปเลยผมจังหวะนี้เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มจัดตึงกันไปเลยครับผมจัดกันมาเรื่อยๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนพี่เสือของเรางอนครับผม ทำหน้างอนอีกแล้วผมโอ้โหพี่เสือของเราทำหน้างอนอีกแล้วผมจังหวะนี้ยังไงพี่เสือของเราโอ้โหงอนซ้ายงอนขวาไปเลยครับผมแหมมันจัดกันไม่ต่อเนื่องผมวายก็มา วายก็มาจังหวะนี้วายเด้งมาอีกครับผม วายเด้งต่อเนื่องมาเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โห ไหลกันไปยาวๆวายก็มา วายมาอีกครับผมจังหวะนี้ก็ไหลมาแบบต่อเนื่องครับผมจังหวะนี้ไง ไหลกันมายาวๆเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ไหลแบบต่อเนื่องมาพี่เสือของเราแอคอาร์สมาร์ทโฟนอีกแล้วผมเราก็ต้องจัดกันแบบต่อเนื่องกันไปยาวๆเลยนะครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนวายมายังไงจังหวะนี้พี่เสือของเรา เอาแล้วผมส่ายสะโพกโยกย้ายไปแล้วผมส่ายสะโพกโยกย้ายไปแล้วผมจังหวะนี้พี่เสือของเราจัดมาโคตรหนักครับผมจังหวะนี้ยังไง พวงมณีมา2,500คูณ10ครับผมโอ้โห2,500คูณ10ไปแล้วนะครับผมโอ้โหค่อนข้างตึงกันเลยทีเดียวนะครับผมจัดกันมายาวๆเลยครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนจัดกันมาเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โห ค่อนข้างตึง อย่างแรกครับ5,000กว่าไปแล้ว5,000กว่าแล้วจังหวะนี้5,600 5,700 5,800 5,900 6,000ไปแล้วผม7,000 8,000ยังไง25,000ไปแล้วผมโอ้โหไม้นี้จัดหนักจัดเต็มจัดตึงไปเลยนะครับผมโอ้โห เอาแล้วผมแล้ววันนี้พี่เสือของเราเนี่ยบวกมาค่อนข้างตึงครับผมจัดมานี่เลยครับผม 28,602.00 ไปเลยนะครับผมมาถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวและที่สำคัญนะคอมเมนต์เข้ามาเยอะด้วยนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวเนี่ยลาทุกคนไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ